สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า จงอางยักษ์ ตอนที่สองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นายพลดิเรกกล่าวกับนายจุนทันที
พี่จุนไม่น่าจะเชื่อถือในสิ่งที่เหลวไหลไร้สาระเลย อย่างน้อยพี่จุนก็เคยได้รับการศึกษามาบ้างและเป็นนายสิบตำรวจตรีมาแล้ว โอ้ได้โปรดเถอะครับท่าน
อดีตสิบตำรวจตรีจุนพูดกับศาสตราจารย์ดิเรกด้วยเสียงสั่นเครือ
คนที่อยู่ในป่าถึงจะมีวิชาความรู้สูงเป็นคนทันสมัยยังไงก็ต้องเชื่อถือในเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้รุกขเทวดา ป่าทุกแห่งย่อมเต็มไปด้วยความเร้นลับมหัศจรรย์ครับ ผมเป็นพรานหากินในป่า ถ้าไม่เชื่อถือเหมือนอย่างพวกชาวป่าเขาเลื่อมใสศรัทธา ผมก็ต้องประสบภัยอันตรายจากธรรมชาติหรือสัตว์ร้ายตายไปนานแล้ว อยู่ในป่าก็ต้องเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาและภูตผีปีศาจครับ ก่อนจะออกจากบ้านไปล่าสัตว์ต้องทำพิธีเบิกไพรและบวงสรวงเจ้าป่าผีไพรทุกครั้งไป ไม่ทำอย่างนั้นก็ตกเป็นเหยื่อเสือหรือถูกหมีกัด ถูกช้างกระทืบถูกงูกัดตาย อันตรายในป่ามันมองไม่เห็นนี่ครับ เดินไปดีๆตกลงไปในหลุมพรางที่ต่อหลุมมันขุดดักสัตว์ป่าไว้ ตกลงไปก็เหลือแต่กระดูก บางทีเป็นไข้ป่าวันเดียวเพ้อคลั่งถึงกับตายได้
เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวกับด็อกเตอร์ดิเรกว่า
ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหรอกโว้ยดิเรก มันเป็นเรื่องเร้นลับมหัศจรรย์ ป่ากับทะเลก็เหมือนเหมือนกัน ชาวเรือทุกคนเขาก็เชื่อถือในเรื่องพระสมุทรและผีทะเลที่เป็นก้อนลูกไฟกลมๆเหนียวและข้นมากับลูกคลื่น ในเวลาที่ทะเลเป็นบ้า ไอ้ก้อนที่ว่านี่แหละเขาเรียกว่าผีทะเล มันจะปีนขึ้นมาบนเรือและไต่ขึ้นไปบนเสากระโดงเรือ ทำให้เรือเอียงวูบวาบจนล่ม
ร้อยตรีชัชวาลกล่าวถามขึ้นทันที แล้วชาวเรือจะแก้ไขยังไงล่ะครับท่าน
ก็ต้องแก้ผ้าถือไม้ปีนขึ้นไปบนเสากระโดง เอาไม้กระทุ้งมันให้ตกทะเลไป แต่ถ้ามันบังเอิญตกลงไปใต้ท้องเรือ กว่าจะขับไล่มันลงน้ำได้ต้องเสียเวลามากทีเดียว ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่อยู่ในเรือต้องแก้ผ้าหมด
นักบินหัวเราะเบาๆแล้วถามท่านเจ้าคุณอย่างนอบน้อม
ทำไมต้องแก้ผ้าด้วยครับท่าน เขาว่าผีทะเลมันกลัวคนแก้ผ้า โดยเฉพาะ ถ้ามันเห็นผู้หญิงแก้ผ้า มันจะกระโดดลงทะเลทันที
เสี่ยหงวนพูดโพล่งขึ้น
ถ้าอย่างนั้นตรงกันข้ามกับมนุษย์ผู้ชาย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน รู้ว่าบาร์ไนท์คลับที่ไหนมีระบำเปลือยรอบพิเศษเป็นต้องแห่กันไปดูจนกระทั่งในตาเป็นกุ้งยิงไปตามกัน ผมเองอ่ะเจ็ดวันแล้วยังไม่หายเม็ดเล็กๆเพราะไปดูจ้ำบะที่บาร์แห่งหนึ่งแถวบางกะปิใกล้ๆกับบ้านเรานั่นเองล่ะครับ
พลโบกมือให้เสียงหวนหยุดพูด เขาสัมภาษณ์นายจุนต่อไปถึงเรื่องงูจงอาง
พี่จุน ช่วยเล่ารายละเอียดให้พวกเราฟังหน่อยเถอะนะ เราอยากรู้เรื่องงูจงอางเหล่านี้ อืมได้ครับ ผมยินดีเล่าให้ฟัง พวกผมอาศัยอยู่ที่หนองตาเกลี้ยงมานมนานแล้ว เพราะที่นั่นมีหนองน้ำและเป็นป่าโปร่ง เหมาะแก่การทำไร่เล็กๆน้อยๆเช่นพืชสวนครัว พวกผมอยู่ร่วมกันอย่างสุขสบายครับ เก็บของป่าหาน้ำผึ้ง ทำขี้ใต้ขาย บรรทุกเกวียนไปขายที่ประจวบ บ้างก็ล่าสัตว์เอาเนื้อมากิน เอาหนังและเขาไว้ขาย ดีของมันก็คัดเอาไว้ขายในจำพวกสมุนไพร ครั้นเมื่อในราวสิบวันที่แล้วมานี่เอง งูจงอางยักษ์ตัวหนึ่ง ตัวขนาดต้นไม้ใหญ่และยาวไม่น้อยกว่าห้าวา ได้พาฝูงงูจงอางใหญ่น้อยไม่ต่ำกว่าร้อยตัว อพยพมาจากป่าตอนใต้ครับ แต่ว่าถิ่นเดิมของมันอยู่ตอนไหนพวกเราไม่มีใครทราบ รู้แต่ว่า ป่าแถบนี้ มีแต่งูเห่า ไม่เคยปรากฏมีงูจงอางเลย
นิกรว่า
เล่าเร็วๆหน่อยพี่จุน พี่จุนพูดยานคางชักช้าจัง พูดแบบฉันได้ไหม
นายจุนยิ้มแห้งๆ
เออ งูจงอางหลายตัวได้เข้ามาในหมู่บ้านของเราครับ เริ่มต้นกัดผู้หญิงคนหนึ่งตาย พิษมันร้ายมากครับ ชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียวที่ถูกมันกัด ผู้หญิงชาวบ้านป่าก็ตาย แต่งูจงอางตัวนั้นถูกพวกเราตีตายครับ พอวันรุ่งขึ้น พญางูมาปรากฏตัวให้เห็น คาบเด็กหนุ่มคนหนึ่งและชูคอแผ่แม่เบี้ย
พูดจบนายจุนก็ทำท่าขนพองสยองเกล้าว
ผมไม่ได้มดเท็จเลยครับ ผมสาบานได้ว่า ผมตกใจแทบเป็นลมเมื่อผมแลเห็นมัน มันชูตัวของมันสูงจากพื้นดินตั้งสามวาเห็นจะได้ แม่เบี้ยของมันโตกว่ากระด้งซะอีก ทิดโพลงดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ในปากของมัน และร้องขอความช่วยเหลือ ใครจะกล้าช่วยล่ะครับ ในที่สุด พญางูก็เอาทิดโพลงไปกิน ไม่น่าเชื่อเลยครับ งูจงอางกินคน เคยมีแต่งูหลามขนาดใหญ่กินคน แต่เนี่ย ตัวมันโตกว่างูหลามมาก
พันเอกนิกรเอื้อมมือเขี่ยแขนพลและพูดว่า
แกอยากจะไปล่างูจงอางฝูงนี้ก็ไปเถอะนะ กันขอถอนตัวเว้ย ลงชูคอสูงตั้งสามวา ตัวมันต้องโตไม่ใช่เล่น
นายพลดิเรกซักหัวหน้าชาวบ้านป่า
แล้วยังไงพี่จุน ต่อมาอีกวันหนึ่ง ผมกับเพื่อนบ้านช่วยกันฆ่าจงอางได้สองตัวครับ อ๋อได้ ตัวผู้หรือตัวเมีย โอ้ผมดูไม่ออกครับท่าน ตัวผู้หรือตัวเมียมันก็เหมือนกัน ถ้าเป็นคนก็พอจะรู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โอ้อ๋อไร งูมันไม่มีส่วนเว้าหรือส่วนโค้งเหมือนคน เล่าต่อไปเถอะพี่จุน โอ้พวกมันยกเข้ามาในหมู่บ้านครับ มองดูยั้วเยี้ยไปหมด ผมสั่งให้ลูกบ้านก่อไฟขึ้นห้อมล้อมหมู่บ้านของเราในตอนกลางคืน ทำคบเพลิงจุดคอยขว้างใส่งูจงอาง แต่มันก็คงบุกเข้ามากัดพวกชาวบ้านป่าได้อีก แล้วพญางูก็คาบเอาพวกเราไปกินอีก คราวนี้ เหยื่อของมันเป็นผู้หญิงครับ ต่อมาเป็นเด็กอีกสองคน แปลกมาก
ศาสตราจารย์ดิเรกคราง
เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินได้ฟังว่า งูจงอางกินคน แสดงว่าจงอางยักษ์ตัวนี้มีขนาดใหญ่มาก โอ้โห ลำตัวของมันขนาดเสาโทรเลขข้างทางรถไฟแล้วครับ ผมระดมพวกชาวบ้านช่วยกันฆ่างูจงอางได้หลายตัว แต่แล้วพอตกค่ำ พญางูก็มาอาละวาดพังบ้านของพวกผม
เรืออากาศเอกผงาดนักบินเฮลิคอปเตอร์กล่าวขึ้นทันที
พาพวกนักเลงมารื้อบ้านอย่างนั้นเหรอ
นายจุนกลืนน้ำลายเอื้อกหันขวับมาทางนักบิน
ผมกำลังเล่าเรื่องงูนะครับไม่ใช่เรื่องนักเลง งูกับนักเลงมันจะคบกันได้ยังไงครับ ที่ว่ามันพังบ้านก็คือมันชูคอขึ้นแผ่แม่เบี้ยแล้วล้มตัวลงทับหลังคาบ้าน พวกผมล้วนแต่อยู่ในกระท่อมหรือเรือเล็กๆน้ำหนักตัวของพญางูทำให้บ้านช่องของพวกเราพังไปทีละหลังสองหลัง พอวิ่งหนีลงจากเรือน พวกผมก็ถูกงูจงอางกัดตาย ในที่สุด ผมก็สั่งเผาหมู่บ้าน คือเผางูจงอางที่ซ่อนอยู่ตามบ้านเรือนของเราด้วย และผมก็พาพวกชาวบ้านป่าอพยพมาหาผู้หมวด ขอปลูกบ้านอาศัยอยู่ที่เชิงเขานี่ชั่วคราว จนกว่าพญางูจะพาบริวารของมันไปอยู่ที่อื่น
นิกรกล่าวถามขึ้นทันที
ถ้าเผื่อมันยึดหนองตาเน่งเป็นที่อยู่ของมันตลอดไปล่ะพี่จุน พี่กับพรรคพวกจะทำยังไง
เจ้าคุณปัจจนึกยกมือขวาเขกกบาลนิกรเต็มแรงเกิดเสียงดังโป๊ก
หนองตาเกลี้ยงเว้ยไม่ใช่หนองตาเน่ง
นิกรสูดปากเบาๆแล้วฝืนหัวเราะ
หนองตาเกลี้ยงหรือหนองตาเน่งมันก็เหมือนกันละครับ แหม เคกเสียหัวแทบแตก
ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ สิบโทแห้วกับพลทหารสองคน ช่วยกันขนกระเป๋าเสื้อผ้าและปืนเล็กยาวเดินขึ้นบันไดมา ร้อยตรีชัชวาลร้องบอกให้เจ้าแห้วเอาเข้าไปเก็บไว้ในห้อง ซึ่งเขาจัดไว้ให้เป็นที่พักของคณะพักสี่สหายกับท่านเจ้าคุณปัจจนึก พันเอกพลพัชราภรณ์ได้ซักถามรายละเอียดในเรื่องงูจงอางเหล่านี้จากนายจุนอีก และเขาก็กล่าวสรุปความว่า
ฉันและพวกเรา จะปราบงูจงอางฝูงนี้เองพี่จุน เพื่อความปลอดภัยของพวกชาวบ้านป่าทั้งหลาย
นายจุนหน้าซีดเผือด
ท่านอย่าเสี่ยงกับความตายโดยไม่จำเป็นเลยครับ ไม่ช้า จงอางฝูงนี้ก็จะไปที่อื่น ซึ่งพวกผมกำลังบวงสรวงบนบานเจ้าป่าและเจ้าพ่อขุนเขาตะนาวศรี ไล่งูของท่านไป
พลยิ้มให้นายจุน
มันมีอะไรที่น่ากลัวเหรอพี่จุน เราอาจจะฆ่ามันด้วยระเบิดมืออย่างง่ายได้สำหรับงูยักษ์ตัวนั้น แต่ จงอางยักษ์ตัวนี้แหละครับ เป็นงูของเจ้าป่าหรือเจ้าเขาแน่ๆ เพราะมันใหญ่โตกว่างูหลามหรืองูเหลือมขนาดใหญ่ที่ผมเคยเห็นมา ผมบอกไม่ถูกครับว่า ขณะที่มันชูคอแผ่แม่เบี้ย มันน่ากลัวสักเพียงไหน ผมไม่เคยกลัวสัตว์ป่าเลย แต่พญางูตัวเนี่ย ทำให้ผมตกใจแทบสิ้นสติ พวกผมทุกคนมั่นใจว่า มันเป็นงูของเจ้าพ่อแห่งขุนเขาตะนาวศรีครับ ผมได้เอาปืนแก๊ปของผมยิงมันในระยะห่างเพียงห้าหกวาเท่านั้น แต่ยิงไม่ออก พอหันกระบอกปืนไปยิงงูจงอางอีกตัวหนึ่งก็ยิงออก จงอางตัวนั้นถูกผมยิงดิ้นพลาด แต่ผมก็ต้องวิ่งหนีพญางูอย่างหัวซุกหัวซุน ผมรอดตายได้เพราะตัวมันใหญ่เลื้อยอืดอาดครับ แล้วก็มันเสียเวลาชูคอค้นหาผมหรือพวกชาวบ้านป่าที่หลบหนีมัน ผมตัดสินใจอพยพมาจากหนองตาเกลี้ยงก็เนื่องจากเห็นว่า ถ้าเราอยู่ที่นั่น เราก็คงจะถูกจงอางกัดตายหมด และพญางูก็คงกินพวกเราวันละคนสองคน
ทุกคนนิ่งฟังด้วยความสนใจ เจ้าแห้วเดินออกมาจากห้องกลาง ทรุดตัวลงนั่งพับเพียบข้างประตู ส่วนพลทหารสองคนเดินลงบันไดไปเพราะหมดหน้าที่ของเขาแล้ว นายจุนสั่นศีรษะปฏิเสธแล้วยกมือไหว้พล
ผมไม่กล้าร่วมมือกับท่านหรอกครับ เพราะผมจะต้องอาศัยอยู่ในป่านี้ไปจนวันตาย
นายพลดิเรกพูดเสริมขึ้น
พี่จุนมั่นใจว่า จงอางยักษ์ตัวเนี้ยเป็นงูของเจ้าพ่อขุนเขาตะนาวศรี และพี่กลัวว่าเจ้าพ่อจะเล่นงานพี่จุนใช่ไหม ถูกแล้วครับ งูใหญ่ตัวเนี้ยต้องเป็นงูของเจ้าพ่อแน่ๆ
ศาสตราจารย์ดิเรกหันมาพูดกับพันเอกนิกรเบาๆเป็นภาษาอังกฤษ
ช่วยหน่อยเถอะเพื่อน แกแกล้งทำเป็นเจ้าพ่อเข้าทรงแกหน่อยสิ แล้วบอกตาจุนว่า งูยักษ์ตัวเนี่ยมาจากพม่า ให้พี่จุนกับพวกเราปราบมันเสีย
นิกรพยักหน้ารับทราบแต่ไม่พูดว่าอะไร ปล่อยให้เสียงวนกับเจ้าคุณปัจจนึกผลัดกันสัมภาษณ์นายจุน สักครู่หนึ่งนิกรก็หงายหลังตึงและชักดิ้นชักงอ ทำปากเบี้ยวปากบูดน้ำลายฟูมปาก ทุกคนนอกจากนายจุนต่างรู้ดีว่า นิกรแกล้งทำ นายจุนหน้าตื่นจ้องตาเขม็งมองดูนิกร
โอ้เจ้าเข้ากระมังครับ
นายจุนพูดขึ้นเปรยๆพันเอกนิกรพรวดพราดลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิ ขาทั้งสองข้างสั่นพับๆใบหน้าดุร้ายในตาวาวโรจน์ทะมึงทึง ซึ่งนิกรแสดงบทบาทได้ดีราวกับศิลปินผู้เชี่ยวชาญในการแสดง เขาขบกรามพูดเสียงหนักๆ
ฮ่าฮ่า กูนี่แหละเว้ยคือเจ้าพ่อแห่งขุนเขาตะนาวศรี
นายจุนสะดุ้งเฮือก เข้าใจว่าเจ้าพ่อมาเข้าทรงนิกรจริงๆรีบประนมมือไหว้ และวางมือไว้ระหว่างอกของเขา พล ด็อกเตอร์ดิเรก เสียงวนและเจ้าแห้ว ต่างกระทำตามนายจุนเช่นเดียวกัน
โอ้เจ้าพ่อเสด็จมาทำไมครับ
นายจุนถามเสียงสั่นแสดงความเคารพยำเกรง นิกรกระแอมเสียก่อนจึงกล่าวว่า
อืม ข้าได้ยินพวกเจ้า พูดคุยกันถึงเรื่องงูจงอาง ข้าก็มาเข้าทรงพันเอกนิกรเข้า
นายจุนตัวสั่นงันงกก้มลงกราบตูดโด่ง
โอ้ลูกช้างขอความกรุณาเจ้าพ่อโปรดขับไล่พวกงูจงอางของเจ้าพ่อให้ไปอยู่ที่อื่นเถอะครับ
เจ้าพ่อเกเค้นหัวเราะ
ฮ่าฮ่า ลูกหมาเอ้ยลูกช้างเข้าใจผิด จุนเอ้ย งูจงอางเหล่านี้ มันมาจากพม่าโว้ย ไม่ใช่งูของข้าหรอกจุน
นายจุนลืมตาโพลง
อ้าว จงอางยักษ์ที่มันกินลูกบ้านของผม ไม่ใช่งูของเจ้าพ่อหรอกเหรอครับ ไม่ใช่
เจ้าพ่อนิกรตวาด
ข้าไม่เคยเลี้ยงงูหรอก ทั้งเกลียดทั้งกลัวมัน งูจงอางเลี้ยงได้หรือ กัดไปหา เจ้านำทางพาพวกนายทหารเหล่านี้ไปปราบมันเสีย จะได้กลับไปอยู่หนองตาเกลี้ยง ทำมาหากินอย่างสุขสบายเหมือนแต่ก่อน ข้าลาแล้วนะทิดจุน นั่งสั่นขาผับๆนานแล้วเมื่อยเต็มทน ลาละโว้ย
เจ้าพ่อเก๊หงายหลังล้มลงไปอีก ทำชักกระตุกในตาเหล เพียงครู่เดียวก็นอนหลับตานิ่งเฉย กิมหงวนเอื้อมมือเขย่าร่างพันเอกนิกร
เฮ้ยเจ้าพ่อออกแล้วลุกขึ้นเถอะ
นายจอมทะเลนลืมตาขึ้น แล้วค่อยๆลุกขึ้นนั่งมองซ้ายมองขวาทำหน้าตื่นตื่น พอสบตากับเจ้าคุณปัจจนึกเขาก็ถามว่า
เออผมเป็นอะไรไปล่ะครับคุณพ่อ
ท่านเจ้าคุณกลั้นหัวเราะแทบแย่
เออเจ้าพ่อเขาตะนาวสีเขามาเข้าแก
นิกรสะดุ้งโหยง
เจ้าพ่อเข้าผมล่ะครับ เออท่านมาบอกนายจุนว่า งูจงอางยักษ์และพวกงูจงอางเหล่านั้นไม่ใช่งูของท่าน ให้นายจุนกับพวกเราร่วมมือกันปราบมันเสีย
นิกรแสดงสีหน้ามึนงงแกมประหลาดใจ เขาเปลี่ยนสายตามาที่นายจุนแล้วถามว่า
เจ้าพ่อมาเข้าฉันและพูดเช่นนี้จริงๆหรือพี่จุน จริงครับ
พันเอกพลกล่าวกับนายจุนทันที ถ้าเช่นนั้น พี่จุนก็คงช่วยนำทางพาพวกเราไปหนองตาเกลี้ยง เราจะฆ่างูจงอางฝูงนี้ให้หมดสิ้น ตกลงนะพี่จุน นายจุนรับปากโดยไม่ต้องคิด
ตกลงครับ เมื่อไม่ใช่งูของเจ้าพ่อ ผมก็ยินดีร่วมงานกับท่านครับ
ดีแล้วพี่จุน ขอบคุณพี่จุนมาก เราจะออกล่าจงอางบ่ายสองโมงตรง พวกฉันห้าหกคนเนี่ย แล้วก็นักบิน เรืออากาศเอกผงาดคนนี้ นักบินซึ่งเป็นเสืออากาศแต่กลัวงูกล่าวกับพลว่า
ประทานโทษครับผู้การ สำหรับผมขอตัวนะครับ อ้าว
พลอุทาน
คุณกลัวงูจงอางเหรอ กลัวน่ะไม่กลัวหรอกครับแต่ผมเกลียดมัน
เรืออากาศเอกผงาดตอบอย่างไว้เหลี่ยมเสืออากาศ นายพลดิเรกพยักหน้าให้ร้อยตรีชัชวาล
ไปด้วยกันไหมล่ะผู้หมวด
ไม่ได้หรอกครับอาจารย์ผมทิ้งหน้าที่ไปไม่ได้ ตามคำสั่งห้ามไม่ให้นายสถานีออกไปจากเขตรั้วลวดหนามครับ แต่ แต่ถ้าอาจารย์ต้องการทหารร่วมทางไปด้วย ผมจะจัดทหารให้สิบคนในสิบคนหนึ่ง
โอ้ ก็ดีสิครับ การล่างูจงอางนับจำนวนร้อย พวกเราจะต้องมีกำลังให้มาก ส่วนอาวุธควรจะใช้ดาบหรือไม้พลองซึ่งดีกว่าปืน ขอทหารให้ผมสิบคนดีแล้ว
พูดจบนายพลดิเรกก็หันมาทางหัวหน้าชาวบ้านป่า
พี่จุน เกณฑ์พวกพ้องของพี่จุนสมทบกำลังกับพวกเราสักสิบคนได้ไหมพี่ ได้ครับท่าน ดีมาก ถ้าอย่างนั้นพี่จุนไปที่หมู่บ้านจัดเตรียมกำลังไว้ให้พร้อม พวกเราจะลงไปหาในเวลาบ่ายสองโมงตรง ก่อนค่ำวันนี้เราจะต้องฆ่างูจงอางให้หมด สำหรับเจ้างูยักษ์ตัวนั้น เห็นจะต้องสังหารมันด้วยระเบิดมือ น่าเสียดายเหลือเกินที่เราไม่ได้เอาเครื่องพ่นไฟติดมาด้วย
นายจุนลากลับไปเตรียมกำลังพวกชาวบ้านป่า สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกพร้อมด้วยนายสถานีเรดาร์และนักบิน ต่างปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับการล่างูจงอางฝูงนี้ และนักบินก็กล่าวกับพลว่า
ผมไปด้วยคนครับ
พันเอกพลหัวเราะลั่น
<laughs> ทีแรกคุณไม่ไปคุณบอกว่าคุณกลัวงู ครับ แต่ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เมื่อผมเป็นเด็กหนุ่ม ผมสักเคาะงอหรือตัวคอระฆังกับงองูไว้ที่น่องข้างซ้ายของผม คนที่สักเคาะงองูไม่กัดหรอกครับ มันเป็นอาถรรพ์ทางไสยศาสตร์เกี่ยวกับเวทมนต์คาถา
นิกรยิ้มให้นักบิน
คุณช่วยสักเคาะงอให้ผมทีได้ไหมคุณพงาด ไม่ได้หรอกครับผู้การผมไม่ใช่ช่างสักนี่ครับ เครื่องมือสำหรับสักและหมึกสักก็ไม่มี
เจ้าคุณปัจจนึกมองดูหน้าพันเอกพลและพูดยิ้มยิ้ม
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องสนุก พลาดพลั้งพวกเราอาจจะถูกงูกัดตายหรือถูกจงอางยักษ์ตัวนั้นคาบเอาไปกินก็ได้
พลว่า เรื่องงูกัดคงไม่ตายหรอกครับ เพราะดิเรกเอาเซรุ่มสำหรับฉีดแก้พิษงูมาด้วย ผมคิดว่า เราจะต้องพยายามฆ่างูจงอางยักษ์ให้ได้ เมื่อเราไปถึงถิ่นของมัน หากงูใหญ่ตัวนั้นถูกฆ่าตาย การฆ่าบริวารของมันก็คงไม่ยากอะไร ก่อนออกเดินทางจากหมู่บ้านเชิงเขา ผมจะสอนให้ทหารและชาวบ้านป่าได้รู้จักฆ่างูจงอางด้วยท่อนไม้ นายพลดิเรกถามพลทันที
ทำยังไงวะพล
ก็ไม่ยากอะไร หาไม้ขนาดเคืองๆยาวประมาณสองฟุตมาคนละท่อน วิธีการต่อสู้หรือทำร้ายศัตรูของงูจงอาง มันจะชูคอขึ้นสูงและแผ่แม่เบี้ยฉกและกัดคนหรือสัตว์ต่างๆเมื่อมันชูคอขึ้น เราก็ใช้ไม้ขว้างไปที่มัน โดยให้ท่อนไม้หมุนเป็นวงกลม ถูกคอหรือลำตัวของมันทีเดียวมันก็ไปไม่ไหวเพราะกระดูกหัก เปิดโอกาสให้เราฆ่ามันอย่างสบาย พวกชาวบ้านป่าทางปักใต้เขาสู้งูจงอางด้วยไม้แบบนี้ จงอางทางปักใต้แถวปัตตานียะลามีชุกชุมมาก กิมหงวนถามว่า หัดขว้างไม้อะคงไม่ยากไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ยากอะไรหรอก หัดเดี๋ยวเดียวก็ขว้างได้ แต่จำไว้ว่า ถ้าเราขว้างงูจงอางผิด จงอางจะไล่กวดเราทันทีด้วยสัญชาตญาณอันดุร้ายของมัน จงอางคือเจ้าแห่งงูเห่า ดุกว่างูเห่าและพิษร้ายแรงกว่า นิกรพูดเสริมขึ้นเบาๆมากกว่าเป็นฟองกว่าสะอาดกว่าและซุปเปอร์ดุกัดปุ๊บตายปั๊บ
เฮ้ย
เจ้าคุณปัจจนึกดุ
แกนี่พูดอะไรเป็นเล่นเสมอ
นิกรหัวเราะชอบใจแล้วหันมาทางสิบโทแห้ว ว่าไงไอ้แห้ว บ่ายสองโมงไปปราบงูจงอางด้วยกันนะ เอาหนังมาทำซอด้วงสีเล่นสักคันเถอะวะ เจ้าแห้วทำหน้าครึ่งยิ้มครึ่งแหย่ รับประทานน่าคิดขอรับ น่าคิดยังไง นิกรถาม รับประทาน น่าคิดว่าไม่ควรไปขอรับ เห็นมันเลื้อยอยู่ในบ่องูที่สถานเสาวภา รับประทานยังเสียวๆ แล้วรูปร่างหน้าตามันอ่ะไม่น่าดูเลย พลพูดเสริมขึ้น เมื่อแกขี้ขลาดกลัวตายก็อยู่ที่นี่ไม่ต้องไป พวกฉันไปกันตามลำพังก็ได้ เจ้าแห้วฝืนหัวเราะ <laughs> รับประทานไปสิขอรับ เจ้านายไปไหนผมก็ต้องไปด้วย การรับประทานอาหารกลางวันสิ้นสุดลงแล้ว ร้อยตรีชัชวาลร้องตะโกนเรียกทหาร สามสี่ คนซึ่งคอยรับใช้อยู่ในห้องกลางให้มาเก็บถ้วยชามไป ต่อจากนั้นพันเอกพลก็ปรึกษากับพรรคพวกของเขาวางแผนล่างูจงอางตอนบ่ายวันนี้ เมฆฝนปิดบังดวงอาทิตย์ทำให้อากาศในตอนบ่ายมืดครึ้ม นักล่างูจงอางซึ่งมีสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก เรืออากาศเอกผงาดและเจ้าแห้ว ทหารสิบเอ็ดคนและชาวบ้านป่ารวมทั้งนายจุนสิบสองคน ได้ออกเดินทางจากหมู่บ้านที่เชิงเขา มุ่งตรงไปยังหนองตาเกลี้ยงในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที คณะพักสี่สหายแต่งกายแบบนักนิยมไพรสะพายปืนคนละกระบอก โดยเฉพาะปืนของพลกับเจ้าคุณปัจจนึกเป็นปืนลูกซอง เหมาะแก่การสังหารงูจงอางอย่างยิ่ง สิบโทวงคล่องรบและทหารในหมู่ของเขาแต่งเครื่องแบบรั้วของชาติ มีปืนกลมือและปืนเล็กยาวเป็นอาวุธ นอกจากนี้มีไม้สำหรับขว้างงูคนละสองท่อน ซึ่งทุกคนได้รับคำแนะนำและการฝึกจากพันเอกพลมาแล้ว นายจุนสะพายดาบถือปืนแก๊ป พวกลูกบ้านมีดาบและไม้สำหรับขว้างงู บางคนก็มีไม้พลองติดมือมาด้วย นายจุนเป็นผู้นำทาง ป่าดงพงไพรแถบนี้เขาชำนาญทางมาก และคุ้นเคยกับธรรมชาติเป็นอย่างดี การเดินทางใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงก็เข้าเขตหนองตาเกลี้ยง ป่าตอนนี้เป็นป่าโปร่ง มีหนองน้ำอยู่แห่งหนึ่ง ทุกคนแลเห็นซากบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้เป็นเถ้าถ่านเหลือแต่เสา
นี่แหละครับหมู่บ้านของพวกเรา
นายจุนอธิบายให้คณะพักสี่สหายฟัง
เราจำเป็นต้องเผาบ้านเรือนและอพยพไปอยู่ในเขตทหาร ก็เพราะเราถูกจงอางฝูงนี้รุกรานเรา
นายพลดิเรกกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณนั้น
งูมันเคลื่อนย้ายกำลังไปหมดแล้วกระมังพี่จุน ไม่เห็นมีงูจงอางสักตัว
นายจุนว่า
มันอาจจะหลบซ่อนตัวอยู่หลังหมู่บ้านก็ได้ครับ หรือไม่ก็แยกย้ายกันไปหากิน
พันเอกพลพัชราภรณ์สั่งให้แยกย้ายกำลังกันออกค้นหาฝูงจงอางและให้ระมัดระวังตัว ถ้าหากว่ากลุ่มไหนพบมันก็ให้พยายามสังหารมันให้ได้ สำหรับพญางูหรืองูยักษ์นั้น ควรจะใช้ปืนสังหารมันเมื่อมันชูคอแผ่แม่เบี้ยขึ้น พันเอกกิมหงวนประกาศให้รางวัลเงินสด สามพัน บาทและสร้อยคอทองคำหนักสิบบาทแก่ผู้ที่ฆ่าพญางูได้ ต่างแยกย้ายกระจายกำลังกันออกไปหมู่ละสี่ห้าคน ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับงูร้าย กอไผ่ป่าหลายแห่งถูกตรวจค้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน คณะพักสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกเดินค้นหางูจงอางรอบหนองน้ำ มีพลทหารหนุ่มร่างใหญ่ติดตามมาด้วย พวกค้นหางูจงอางต่างกู่ตะโกนเรียกหากันตลอดเวลา เรืออากาศเอกผงาดนักบินเฮลิคอปเตอร์ไปกับสิบโทวง พร้อมด้วยทหารห้าคน ส่วนทหารอีกห้าคนเคลื่อนที่ไปทางใต้ นายจุนกับพวกชาวบ้านป่าแยกกันออกเป็นสองพวก เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ